แต่มีผลรวมเป็น 65 ถามว่าเลขจำนวนมากคือข้อใดนะคะ ข้อนี้ ให้ ผลบวก ผลต่างและผลบวกก็คือผลรวมมา ให้ผลต่างแล้วก็ผลบวกมา อยากได้เลขจำนวนมาก กลับไปดู ให้จำนวนมาเห็นไหมและให้อยากรู้จำนวนมาก ถ้าให้ผลบวกกับผลต่าง ใช้คำว่าผลบวกกับผลต่างนะ จะมีอยู่2สูตรนี้ค่ะ คือหาสูตร คือสูตรหาจำนวนมากและจำนวนน้อย เขาจะให้มาเลยผลบวกกับผลต่าง จำนวนน้อย เอามันมาลบกัน มองเห็นไหมเนี่ย นี่ เห็นแล้วนะคะ อยากได้จำนวน มันน้อย เอามาลบกัน ถ้าอยากได้จำนวนมาก เอามาบวกกัน ดูว่าโจทย์ให้อะไรมา ให้มาปุ๊บ เขาจะให้มาครบเลยนะ เพราะสูตรที่ทำขึ้นมาเนี่ย อาจารย์ไปวิเคราะห์จากสิ่งที่โจทย์มันให้มาละว่าเราจะเอาไปใช้ได้ยังไงนะคะ เขามีจุดประสงค์ในการใช้อยู่แล้วนะคะ ให้ผลบวกกับผลต่างมา เพราะฉะนั้นอยากได้อะไรเลขจำนวนมาก ให้ผลบวก เอาผลบวกขึ้นก่อน กับผลต่าง แล้วค่อยมาคิดทีหลังว่าจะใส่อะไรนะ ข้อนี้หารด้วยอะไร มันมาแค่2อันเนี่ย หารด้วย2พอ นะคะ ผลบวกกับผลต่างอยากได้จำนวนมาก เอามาบวกค่ะ ผลบวกเป็น 65 ผลต่างเป็น 25 หารด้วย2นะคะ รวมกันข้างบนได้ 90 หารด้วย2 เท่ากับ 45 ค่ะ ข้อนี้ตอบ 45 ต่อไป ลืมดูคอมเมนต์นะ